ใบเตยสุธีวันงานนี้ถึงกับไปไม่เป็นหลังเจอลูกสาวขอทำสิ่งนี้ หลังได้ประกันตัวชั่วคราวก็มีงานร้องเพลงเข้ามารัวๆสำหรับใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวัน กุญชรเราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆโพสต์ภาพงานลงอินสตาแกรมส่วนตัว @bitoeyer สยามอย่างล่าสุด เธอโพสต์ภาพขณะขึ้นเวทีร้องเพลงมีลูกสาวไปด้วยงานนี้ลูกสาวก็ขอขึ้นเวทีไปด้วย สาวใบเตยเผยโมเมนต์น่ารักๆนี้พร้อมแคปชั่นระบุว่า My at baby Wedmon มีเด็กขอขึ้นเวทีด้วย แม่ไปไม่เป็นเลยลูก555คราวหลังหนูเต้นได้เลยนะคะรักหนูที่สุด PS ขอบคุณร้านวิวน้ำมากๆนะคะอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากๆชาวภูเก็ตไปทานกันเยอะๆนะ